สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจะพามาชมกับรถ 11 ที่นั่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราดูกันคร่าวๆก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถ 2.5 ดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เป็น HYUNDAI H1 รถยอดนิยมนะคะ ในพศนี้เลยค่ะ หากท่านใดนะคะ สนใจเดี๋ยวไอพาชมรายละเอียดรอบคันนี้กันค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น HYUNDai นะคะ ปี 2017 ค่ะ คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ นี่ค่ะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็นแนวตั้งตัดสลับสีดำนะคะ ตัวป้ายทะเบียนตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ ในกรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลดำนะคะ ก็คือออกเป็นน้ำตาลไหมเดี๋ยวถ้าออกแดดอะค่ะ สีจะชัดเจนกว่านี้นะคะ จะไม่ค่อยดำสนิทเวลาเราจอดในที่ร่มนะคะ แต่ออกดำนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะคะ สีตัวล้ออลลอยจะเป็นสี hyper นะคะ ก็คือจะมีความเงากว่าสีรุ่นปกติค่ะ ล้ออลลอยตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะ เป็นขอบที่มาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ จะเป็นแบบ Daylight ค่ะ เป็นไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ ก็คือจะเป็นเส้นๆเลย ก็คือจะได้ความสวยงามค่ะ เดี๋ยวพอตอนที่ไอสตาร์ทรถเดี๋ยวไอพาชมในเรื่องของตัวไฟหน้ากันอีกรอบนึงนะคะ กุญแจนะคะยังเป็นแบบไขอยู่ค่ะ นี่เป็นภายในคันนี้นะคะ เดี๋ยวไอสตาร์ทรถให้ชมกันนะคะ ภายในคันนี้นะคะค่อนข้างเรียบร้อยมากเลยค่ะ อันนี้มาอยู่ที่ 73,936 ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าจอลูกค้าเป็นคนปิดติดตั้งมาเพิ่มนะคะ มีหน้าจอแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ ก็คือมือหมุนหมุนได้เลยนะคะ เป็นปรับระดับ manual ได้เลยค่ะ ก็มีที่ชาร์จ USB นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ส่วนตัวเบาะนะคะด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นสีเบจนะคะ จะออกเบจครีมครีมหน่อยเนาะนัวๆหน่อย แล้วก็ตัดด้วยสีดำค่ะ ดูคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ฝั่งคนขับนะคะเบาะคนขับจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นะคะรอยตะเข็บเดิมยังอยู่เลย รถเรียกได้ว่าลูกค้าท่านเดิมเขาดูแลมาค่อนข้างดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพำนักนะคะ เวลาวางแขนได้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถนำขึ้นได้ค่ะ ส่วนเบาะตรงนี้นะคะ สามารถนั่งได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้นั่งเนาะก็สามารถวางลงข้างล่างไว้วางของวางแก้วน้ำได้ค่ะถ้าเอาขึ้นก็แค่ปลดตรงนี้แล้วก็เอาดันขึ้นได้เลย ก็จะนั่งได้ทั้งหมด3ที่นะคะ ด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรามาดูในเรื่องของตัวความเดิมกันดีกว่า ว่ารถคันนี้ได้มีการถอดทำอะไรมาบ้างไหม นี่ค่ะ ให้วิดีโอมันบอกเนาะว่ารถคันนี้เดิมแค่ไหนนะคะ รถคันนี้การันตีได้เลยค่ะว่าไม่มีชนหนักนะคะ เดี๋ยวไอ้พาชมในรายละเอียดข้างใน ประตูจะเป็นประตูแมนนวลนะคะ อันนี้เราก็อาจจะต้องเปิดเองนิดนึง อาจจะใช้น้ำหนักในการเปิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดยากนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ พอเปิดประตูมาข้างในก็จะดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ขึ้นลงสะดวกมากขึ้น เพราะว่าด้านข้างฝั่งขวามีราวจับนะคะสำหรับขึ้นลง เรียกได้ว่าถ้าเกิดมีผู้สูงอายุในบ้านก็ ทำให้ขึ้นลงสะดวก เพราะว่าประตูค่อนข้างกว้างค่ะอันนี้ก็คือไม่ได้แคบด้วย เนี่ยค่ะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ก็ค่อนข้างนั่งสบายนะคะ ถ้านั่งระยะยาวหรือนั่งระยะไกลๆก็นั่งได้ค่ะคันนี้ไม่ต้องห่วง ที่สำคัญมีพนักแขนด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่ง นี่ค่ะ แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะ จะนั่งได้ทั้งหมด3 3 3นะคะ ก็คือ3 3 3ทั้งหมด4แถวนะคะขอโทษค่ะ3 3แล้วก็3แล้วก็ข้างหน้าจะนั่งได้2นะคะ แต่ว่าบางทีก็อัดเพิ่มได้ก็จะเป็นทั้งหมด12ที่นั่งได้ แต่รถมันจะจดเป็น11ที่นั่งนะคะ มันเป็นที่นั่งสำรองเผื่อไว้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าวางอาหารได้นะคะ เวลาเราเดินทางอะไรเงี้ยค่ะ ในกรณีไม่มีคนนั่ง แต่ถ้าเกิดแถวกลางนะคะ ที่จะมีคนเดินเข้าไปข้างหลังก็สามารถพับขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวไอพับขึ้นให้อีกทีนึงค่ะ ก็พับขึ้นตัวนี้ก็พับไม่ยากนะคะ ก็อาจจะใช้แรงนิดนึงในการเอาขึ้นนะคะ ก็คือสอดตัวนี้ขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ สอดข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดันขึ้นค่ะ มันก็จะดันขึ้นให้เป็นประมาณนี้ค่ะ ในกรณีที่แบบว่าจะให้มีช่องทางเดินเพื่อเดินไปด้านหลังนะคะ ส่วนแถว2ก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบาะข้างหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ในกรณีที่ว่าแถวหลังไม่มีคนนั่งนะคะ ต้องการให้พื้นที่กว้างขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ เอาเบาะขึ้นแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการมีคนนั่งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เกี่ยวเบาะขึ้นมานะคะ เพื่อเอาเบาะลงได้เลย ชึบ ขออนุญาตนะคะ ชึบ นี่ค่ะ พอลงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เบาะทั้งทุกเบาะนะคะ ตัวนี้ก็คือยังเรียบร้อยสวยงามทุกเบาะนะคะ ถ้ามีคนนั่งเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาเบาะขึ้นได้ นี่ค่ะ พอเบาะเอาขึ้นหมดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ ส่วนเบาะคู่หน้านะคะ ของคันนี้ก็คือสามารถ หมุนได้นะคะ ในเรื่องของเบาะคู่หน้า คู่นี้นะคะ คู่นี้แล้วก็คู่นี้ค่ะ ก็คือจะหมุนได้นะคะ เดี๋ยว ไอซ์ขออนุญาตหมุนให้ชมอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ เบาะหลังจากหมุนมาแล้วนะคะ จะหมุนหันเข้าหาฝั่งแถวกลางได้เลยนะคะ เบาะรุ่นนี้นะคะ จะได้ทำได้ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเวลาเรามีออกงานสนทนาหรือปาร์ตี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถจับเข่าหรือว่าจับหน้าคุยแบบว่าเรียกได้ว่าหันหน้าคุยกันได้เลย เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้อุ๊ยโทษค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเบาะทางฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถหมุนได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเห็นไหมคะ ฝั่งนู้นจะมีที่เปิดกระจกบานเล็กๆนะคะ สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะ จะเป็นราวข้างค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าท่านเดิมเขาใช้มาค่อนข้างดีเลยค่ะ ดูแลมาดีก็เลยอยากส่งต่อนะคะรถดีๆให้กับลูกค้าอีกท่านนะคะ เผื่อท่านไหนนะคะ สนใจคันนี้สามารถโทรติดต่อหาไอซ์ได้เลยนะคะ หรือว่าลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอที่เชื่อมต่อกับด้านหน้านะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าท่านเดิมเขาติดตั้งมาอยู่แล้วนะคะ จอก็ยังใช้งานได้ตามปกติค่ะ แอร์ยังเย็นนั่งสบายค่ะ อันนี้เป็นมุมมองจากทางฝั่งคุณนั่งนะคะ เป็นไงบ้างคะ คันนี้ถูกใจหลายๆท่านกันแล้วหรือยัง นี่ค่ะ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ตัวนี้สมบูรณ์แบบค่ะ เรียกได้ว่าช่วงล่างยังนิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องยนต์ก็นิ่งเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเครื่องยนต์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาหนักมากนะคะ เพราะว่าไมล์คันนี้น้อยด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันกันนิดหน่อยเนาะ ก่อนที่ว่าจะปิดจบคลิปกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูตะเข็บนิดนึงนะคะ ตัวโน้ตตัวโครงสร้างได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าสังเกตง่ายๆ ถ้ารถคันไหนมีการชนหนักมาอย่างเงี้ยค่ะ เม็ดรอยอาร์ครอยเดิมจากโรงงานเนี้ยค่ะ จะไม่มีทางที่ว่าจะเหมือนเดิมหรือเหมือนกันทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเปรียบเทียบจากฝั่งนี้ เดี๋ยวไอไปให้เปรียบเทียบอีกฝั่งนึงนะคะ ว่าสองคันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของคันนี้ค่ะ ลูกค้าเขาติดโครเมียมเพิ่มนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ คันนี้มีเซ็นเซอร์มา2จุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นมุมมองจากประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดตัวรถกันค่ะ นี่นะคะ เราให้ดูเลย ลูกค้าสามารถดูได้เลย แล้วก็เพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจนะคะ ว่าคันนี้ถูกใจกันไหม นี่ค่ะ คันนี้รายละเอียดค่อนข้างดีนะคะ ตัวรถนี่ลูกค้าแทบไม่ได้ทำอะไรหมดเลย ก็อาจจะมีสีเดิมบางจุดนะคะ ที่ต้องเก็บงานสี ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากให้เก็บงานสีเราเก็บให้นะคะ ไม่ต้องห่วง แต่บางจุดเนี้ยค่ะ มันเป็นร่องรอยตามการใช้งานปกตินะคะ ฝาประตูหลังก็คือจะใช้น้ำหนักในการปิดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แรงมากขนาดนั้นค่ะ ก็คือผู้หญิงก็คือสามารถเปิดปิดได้ตามสะดวกค่ะ ก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นมุมมองจากอีกฝั่งนึงนะคะ เดี๋ยวไอพาชมในเรื่องของรอยต่างๆนะคะ แล้วลูกค้าลองเปรียบเทียบกันนะ เนี่ยค่ะ ไอให้ดูเลยว่าสองฝั่งเนี่ยยังเหมือนกันอยู่เลย เรากล้าถ่ายให้ลูกค้าดูทุกจุด เพราะเรามั่นใจว่ารถของเรานะคะ เป็นรถบ้านค่ะ คัดคุณภาพกันมานะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูประตูหน้ากันบ้างเนาะ นี่ค่ะ ลูกค้าลองดูนะคะ แล้วก็ลองตัดสินใจดูค่ะ ว่าคันนี้ถูกใจแล้วหรือยัง ส่วนในเรื่องของราคา ราคาจะอยู่ใต้โพสต์นะคะ หรือว่าใต้คลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ รายละเอียดด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีไฮเปอร์ก็คือจะได้ความเงานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ค่ะ ซูมกันไปเลยชัดๆ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ยังไม่ได้มีการถอดเครื่องเปลี่ยนเครื่องมานะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รถคันนี้นะคะ เดิมกว่านี้ก็คือออกป้ายแดงเลยค่ะ ดูค่ะน็อตยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่ได้มีการถอดทำสีหรือว่าแม้กระทั่งถอดที่ว่าซ่อมแซมเลย รถยังเป็นสีเดิมรอบคันนะคะ ก็บางก็จะมีแค่กันชนหน้านะคะ ที่อาจจะต้องทำสีใหม่เพราะว่ามีรอยขูดมานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าสีไม่ได้ถลอกออกนะคะ เป็นรอยขีด แต่ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อไอได้ที่เบอร์ 0877165714 เห็นไหมคะพอหลังจากที่เราเปิดไฟด้านล่างแล้วค่ะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบว่าสีขาว daylight ด้วยตัวนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสวยงามนะคะ เผื่อท่านใดนะคะ สนใจคันนี้สามารถติดต่อหาไอได้ที่เบอร์ 0877165714 สำหรับท่านใดชอบคันนี้นะคะ อย่าลืมทักมาหาไอหรือโทรมาหาไอได้เลยนะคะ รถคันนี้จัดได้ว่าสวยยอดเยี่ยมมากค่ะ เผื่อใครสนใจติดต่อหาไอค่ะ วันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ